สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้พามาชมรถเก๋งสวยๆหนึ่งคันนะครับ นิสสันมาร์ชนะครับนิสสันมาร์ชปี 2011.12 นะครับ เครื่อง1,200นะครับ เกียร์ธรรมดาคันนี้ขับดีเครื่องดีนะครับ สีสันสวยนะครับ มีริ้วรอยบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับล้อแม็กขอบ 15 นะครับ ราคาเบาๆเลยภาษี 69 ภาษีไม่ขาด ภาษี 69 นะครับ สีสันสวยนะครับ เงาๆอยู่มีริ้วรอยบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ เครื่องดีขับดีเกียร์ดีนะครับ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับล้อแม็กขอบ 15 นะครับ นี่คันนี้ตัวเริ่มต้นนะครับ ตัวเริ่มต้นนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ เครื่องดีขับขี่ดีวิ่งทางไกลได้สบายนะครับ สีสันสวยอยู่นะครับเงาๆนะครับ สีสันสวยเงาๆนะครับ ไฟตรงไฟหน้าใสๆนะครับ พาชมภายในนะครับ ภายในสวยนะครับเบาะเบอร์ไม่มีขาดแอร์เย็นฉ่ำกระจกมือหมุนนะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับไมล์210,000โลนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับคันนี้ ชมภายในสวยๆนะครับ ภายในสวยๆนะครับ ราคาเบาๆเลยนะครับ ราคาเบาๆเลยภาษีไม่ขาดนะครับ เครื่องดีมากนะครับสตาร์ทติดชึ่งแอร์เย็นฉ่ำนะครับ นี่เครื่องเกียร์ดีนะครับ เครื่องเกียร์ดีเลยนะครับ เราพาชมห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆนะครับ แผ่นเพจอยู่ครบนะครับ นี่แผ่นเพจอยู่ครบรถเดิมๆนะครับฝากระโปรงมอกอยู่ครบนะครับนี่ นะ เดิมๆนะครับคันตรงคันหน้าสติกเกอร์ยังอยู่นะครับ เครื่องดีเครื่องเดินนิ่งๆเลยนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ น้ำมันล้วนนะครับ ราคาเบาๆราคาประหยัดนะครับ เอาไปขับเท่ๆเลยล้อแม็ก RE 30ขอบ15นะครับ ใส่มาให้เรียบร้อยนะครับ ภาษี69นะครับ ท่านใดสนใจก็ดูรถอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ ดูรถอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ เอาไปราคาเบาๆนะครับ 69,000 บาทนะครับ 69,000 บาทพอนะครับเล่มเอกสารมีครบนะครับ ดูรถอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ 0816199663 นะครับ โอเคนะครับ สนใจก็ทักมาโทรมานะครับ สอบถามได้นะครับ สอบถามได้ ไม่210,000โล นี่วิทยุใช้งานได้ครบหมดนะครับ
ถาม ถามแน่ว่ายุคนี้ต้องกินกาแฟ
โอเคนะครับสนใจเข้ามาดูรถทดลองขับได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับผม